ดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนสำหรับการแต่งตัวนะคะ เออก็อยากพามาแต่งตัวค่ะ เพราะว่าไม่ได้เล่น Brookhaven นานแล้วค่ะ ก็คิดถึงค่ะ เนี่ยทุกคนเข้าตามเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอก ไอ ดี แล้วก็จะสอนสอนแต่งตัวนะ เป็น ไอ ดี ที่เป็น bad bad เท่ๆ น่ารักรักรักเออพูดบ่อยไม่ดู ทุกคนนี่ตัวละครเรานะคะสามารถมาได้ ทุกคนเดี๋ยวเราเราลืมแป๊บนึง เดี๋ยวเราพาออกก่อนแป๊บ เราเราจะจะต้องปรับส่วนสูงก่อนนะคะ เอาเป็นตัวละครแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่อยเอาออกก็ได้ ปีน เสื้อผ้า นี่ก็เป็นส่วนผู้หญิงแล้วก็ยาวด้วยค่ะ เอาอ้วนแล้ว อ้วนอ้วนเลยเธอ อ้วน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  ที่ทุกคน ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นเตี้ยก็เป็นผู้ชายค่ะ ก็ กดเข้าไปเลย อ่ะกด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 ผิด แป๊บนึงนะคะ ขอเอาใหม่ก่อน มาแล้วค่ะ กลับมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเราจะพาแต่งตัวละครจริงๆแล้วนะคะ รีเซ็ตตัวละครแป๊บ มาทุกคนใส่ ไอ ดี ตามเรานะ เดี๋ยวใส่หัวก่อน หัวอะไรวะ ลืม เดี๋ยวใส่นี้อันแรกก่อนละกัน เจ็ด เจ็ด แล้วก็หกหก สอง เจ็ด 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 ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ใช่ได้ใช่เลยวะ ใช่ค่ะแล้ว แล้วก็อะไร ชื่ออะไรวะ อันนี้แหละ แล้วก็ใส่ ไอ ดี อันนี้ เดี๋ยวขอเงียบไปนะคะ
เสาร์นี้ทำไมเราหยุดอะไม่หยุดทำงาน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมา มาแล้วจ้า รอกันนานไหมเดี๋ยวหาไอดีแป๊บเดียว หนึ่ง สี่ เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง สอง เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม ห้า หก หนึ่ง สาม ใช่ไหมวะ ใช่ใช่ เดี๋ยวทุกคนทำตามเรานะ แป๊บนึงเดี๋ยวเราขออนุญาตพิมพ์ก่อน เราเราเปลี่ยนใจแล้วว่าจะไม่พิมพ์ โอเค เอางี้ไหมอ่ะ ขอดูก่อนนะว่าเอาไหม ไม่อ่ะ เออเออตีมานี้ ได้นะ อันนี้ได้ ได้เลยวะ เอานี้นะทุกคนก็ทำตามเราได้เลยนะ เขาเจ้าชู้ เขาไม่อันตรายอย่าไปน่ารักกับใครแบบนั้น เดี๋ยวเขาก็ตีแกตายได้ปุได้น้องได้มองพี่นา เคเพื่อธรรมดามีสัญญา ใครเลขหนึ่งเลขเจ็ดวะลืมเลขเจ็ดไปก่อนแล้วกัน สี่ แปดศูนย์ ไม่ใช่หรอวะ งั้นหนึ่งสองเก้า แปดสอง สี่หนึ่งหนึ่ง สี่แปดอุ้ยหนึ่งสองแปดหรือเก้าเก้าแปดสองสี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดศูนย์นี่เอาเป็นผมเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาผมทรงผมเดินก่อนค่ะ เอานี้แหละค่ะ มันเข้าธีมเหมือนกัน มา แล้วเอาอะไรต่อดี เอาอันนี้ดีกว่า จำได้ ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดเก้าเก้าสามสามสี่เจ็ดเก้านี่ได้ปลอกแขนแล้วสองเอ้ยใช่ใช่สองสามสามเจ็ดศูนย์ห้าสามห้าสี่ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นธีมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าทางแป๊บ ขออนุญาตเปลี่ยนท่าทางค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นท่าทางแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บุยบุย